มาดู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 ความแสบของมันมาดูความแสบของมัน อันนี้ขนมอร่อยนะอร่อยนะขนมอร่อยนะขนมอร่อยกิน โอ้ยนี่ขนมอร่อยเมียวอยากกินไหม เมียวอยากกินไหมอ่ะเมียวอยากกินกินอ่ะใส่ปากคือเลย มาได้เวลาแล้ว อ่ะเอากลับบ้าน ครับครบ3 เดือนแล้วครับอ่ะ ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไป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  กลับบ้านไป กลับบ้านกลับบ้าน มา เอามานี่เร็วมาเร็วมาส่งมาส่งมา นี่ครับ หน้าฝนแล้วครับ ช่วงนี้ต้องถึงเวลาป้องกันเห็บหมัดแล้ว แต่ดูสภาพ เขาส่งมากล่องเป็นแบบนี้กล่องเป็นแบบนี้นี่สภาพดีอย่างนี้ แล้วก็ให้พี่เหมียวไปรับ พอเหมียวไปรับปั๊บสภาพกล่องก็เป็นอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ ฝีมือใครเนี่ยฝีมือใคร สภาพกล่องนี้ฝีมือใคร ฮะฝีมือควิดเปล่า ใช่อันนี้มานี่มานี่เร็วมากินยาก่อนเร็วนี่นี่ นี่มาเร็ว ต้องการเห็บหมัดกันก่อน พี่อ้วนจ๋านู่นวัวกินหญ้า วัวกินหญ้า มาเร็วพี่ผิดเร็ว อ่ะ อันนี้อร่อยอร่อยเชื่อป๋าอร่อยอร่อยอร่อยไหม อร่อยไหมขนมมาชิ้นหนึ่งสิขนมมาชิ้นดิขนมมาชิ้นหนึ่งสิ ให้ชิมขนมก่อนให้ชิมขนมก่อนขนมเอาไหมคะเอาอร่อยไหมอร่อย อร่อยนะ นี่นี่นี่ นี่ บาเวโต้รสตับ อร่อยเหมือนกันเลยป้องกันเห็บหมัดได้90 วันด้วย เอาไหม ชิมชิมโอ้โหหลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อเฮ้ยไม่ขายเว้ยให้กินขนมก่อน ขนมนี่อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยอ่ะกิน หลอกหมากินยาครับ อันนี้นี่ก็อร่อยเหมือนกันกินไหมกินไหมกินอ่ะ เฮ้ยอย่าคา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 ย อย่าคาย มาดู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 ความแสบของมันมาดูความแสบของมัน อันนี้ขนมอร่อยนะอร่อยนะขนมอร่อยนะขนมอร่อยกิน โอ้ยนี่ขนมอร่อยเมียวอยากกินไหม เมียวอยากกินไหมอ่ะเมียวอยากกินกินอ่ะใส่ปากคือเลย เห็นไหมแป๊บๆไหมว่ามีอะไรพ่นออกมาจากมือ <laughs> อันนี้ขนมอร่อยไหมขนมอร่อยนะขนมอร่อยกิน นี่ก็อร่อยเหมือนกันนี่ก็อร่อยเหมือนกันใส่ปากเลย กินเว้ย คือ ใช้เวลาหน่อยตัดสินใจ ไม่ไหวแล้วชัดใส่ปาก พอเถอะพี่อ่ะ มันเป็นหมาที่ร้ายกาจที่สุด มา โอ้โหน้ำลาย อ่ะเอาป่ะเนี่ย อ่ะ ดูดิจะได้ไหม รสตับอร่อย เก่งมาก อ่ะ กินยาแล้วต้องมีของรางวัลใช่ไหมคะใช่ไหมใช่เอาไป นี่ครับให้ดูตัวกินง่ายนี่โชว์ นี่ รอกิน หมดค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยว หลอกหมากินยานี่มันยากแท้ เหลืออีกชิ้นหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็ต้องมี ขนมอร่อยเฮ้ยเดี๋ยวไม่คุยกันเลยเหรอขนมเนี่ยอร่อยไหมป่าหาป่าอร่อยไหมขนมเนี่ยอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยป่าบอกห้องก่อนห้อง เฮ้ยไอ้นี่ไม่เกี่ยวห้องก่อนห้อง ถึงเวลาป้องกันเห็บหมัด ตามกำหนดอ่ะ อุ้ยหยุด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 ลืมอะไรกันหรือเปล่า วันนี้วันเลขเด็ดออกรอเดียวรอเดียว ถือไว้ถือไว้ ลืม พี่อ้วน เรากินน้ำปลากันมา2 งวดแล้วนะพี่มาคุยกันก่อน เรากินน้ำปลากันมา2 งวดแล้วงวดนี้เราต้องกินไก่ได้แล้ว โอเคป่ะโอเคนะกินไก่นะ ไปเอามา2 ตัวเลยได้ไหมได้ไหม งวดนี้ขอ2 ตัวปังๆเลยได้ป่ะ ว่าไงได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ โอเคป่ะ โอเคป่ะไฮไฟตัดสินใจอ่ะ มา ไปเอามาเร็ว ไปเอามาเร็วเร็ว เฮ้ย เต็มใจด้วยเว้ยเฮ้ยมาทางนี้ดิพี่ เอา พี่เอาอีกแล้ว พี่กูเอาอีกแล้วพี่ควิดมะขวิด มะขวิดนี่เอามาเอามาเอามา เอามาเลือกมาลูกหนึ่งเร็ว เลขอะไรวะ ตัวแรกเลข8เลข8เราบอกเรางวดนี้เราจะขอ2ตัว พี่อ้วนพี่ เอามาอีกตัวเล็กหนึ่งอีกเล็กหนึ่งอีกเล็กหนึ่งเอามา 8อะไรวะเนี่ย เฮ้ยลุ้นกันเถอะ86กับ89ครับเลือกเอา ได้กินไหมไก่อะได้กินไหมไก่อะ ฮะพี่อย่าเมินดิ ป๋าถามได้กินไหมไก่อะโอเคป่ะ โอเคป่ะ โอเคป่ะโอเคป่ะ ลุ้นไงครับว่าจะได้กินไก่ไหมงวดนี้